องเอ่อตกลงว่ามีสรุปยังว่าแมวมองมองใครไว้ที่จะให้รางวัลนะเดี๋ยวจะมอบรางวัลแล้ว มีแล้วใช่ไหมฮะขอรายชื่อเลยครับผม
มีแล้วค่ะ รายชื่อมาแล้ว
อ่าเอารางวัลชมเชยห้ารางวัลสี่รางวัลก่อนแล้วกันนะฮะ รางวัลชมเชยสี่รางวัลก่อน มี อ่ะ
สวยเสมอกันค่ะ
มีใครอีก
สวยเสมอกัน
อ่า ตัดสินใจยากมากเลยเพราะว่าสวยเสมอกัน นะครับสวยเสมอกันก็จะมีรางวัลห้ารางวัลนะครับ อ่า อ่าเราเรียกคนแรกแล้วกันนะฮะคนแรกคนแรกนะครับคุณคุณคุณที่คุณคุณนกจะให้ใครเอาคนแรกกันนี้
โต๊ะเบอร์ไหนคะ
เอาตามนี้เลยใช่ไหมคนที่หนึ่งนะครับเอาของใหญ่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปแจกกันกินนะครับอันนี้อ่ะ ครับ ชื่อใครฮะ
โต๊ะเบอร์หนึ่งลุ้นใครคะ
โต๊ะเบอร์หนึ่งเหรอฮะ
โต๊ะเบอร์หนึ่ง
อ่าอ่า
โต๊ะเบอร์หนึ่งค่ะ
เชิญชื่อฮะ
พี่สุนันทาค่ะ
อ่าพี่สุนันทานะครับอ่า เอาเชิญนะครับเดี๋ยวคุณนก มอบเป็นของนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับพี่สุนันทาแต่งมาสวยงามมากนะครับ
สวยงามมากวันนี้นะคะ
โอเคนะครับ อ่ายินดีนะครับพี่ครับสวยงาม อ่าต่อไปนะครับรางวัลต่อไปนะครับ
โต๊ะสามค่ะ โต๊ะสาม
โต๊ะสาม
โต๊ะสามลุ้นหน่อยค่ะ โต๊ะสาม
โต๊ะสาม
ใครเอ่ย สาวสวยประจำโต๊ะสาม พี่หันษาค่ะ
โต๊ะสามนะฮะโต๊ะสามพี่อาสาเหรอฮะ
รับรางวัลด้วยนะคะ พี่แวงไปพามาหน่อย
อ๋อคุณคุณหยุนนี่เองโอ้โห
ไปพามาหน่อยไปพามาหน่อย
งามแงะ งามแงะมากเลยฮะ อันนี้อันนี้ไปแบ่งกันได้เหมือนกันนะแบ่งกันทานะอย่าหม่อง ไปแบ่งกันทานะครับแบ่งกันทากับ คุณวีระแล้วกันนะครับ เออสวยงามจริงๆด้วยต่อไป
โต๊ะเบอร์ห้าค่ะ โต๊ะห้าอยู่ไหนคะ โต๊ะห้า
โต๊ะโต๊ะห้า
โต๊ะเบอร์ห้า
โต๊ะเบอร์ห้า
พี่เพนค่ะ คุณเพนนะคะ
โอ
โอ้
สวย้งาม
สวยงามมากวันนี้
แต่จริงๆแล้วก็
สวยจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วก็ตัดสินยากจริงๆนะเพราะว่าสวยงามกันทุกคนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยาหม่องเหมือนกันนะครับ
ฮัลโหล อันนี้ขวดใหญ่นะทา
เดี๋ยวจะหันมาที่หน่อยหันมานี่หน่อยครับ โอ้ยินดีด้วยครับต่อไปครับ
โต๊ะหกค่ะ โต๊ะหก
โต๊ะหก
โต๊ะหกอยู่ไหนคะ
โต๊ะหก
โอ้ วันนี้สวยมากเลย มีผู้คุมพามาด้วย
โอ้โห
พี่หมอพามารับรางวัลเลยค่ะ
อ่า
คุณปาริชาติค่ะ
อ่าคุณปาริชาติ เชิญเลยครับ
คุณหมอพามาเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ยืนตรงนี้เลยฮะจะได้ถ่ายรูปโอเค
สวยจริงๆนะคะ น้องใหม่ของห้องนะคะ
หันหน้ามาครับ ยินดีด้วยครับผม
ยาหม่องขวดใหญ่มากทาได้ทั้งโต๊ะเลยเนี่ย
อ่า ต่อไปครับ
โต๊ะสี่ค่ะ โอ้โหพี่สาวคนนี้น่ารักที่สุดร้องเพลงก็
ต่อไปโต๊ะสี่ ลุกขึ้นมาเลยยังไม่รู้เลย
โอ้โหรู้ตัว
เก่ง
ยังไม่
เลย
พี่ชดาพรค่
ได้ประกาศชื่อลุกขึ้นมาแล้ว
ยังไม่
ะ
แสดงว่ารู้ตัว
ประกาศเลย
ยังไม่
พี่ชดา
แสดง
ได้ประกาศชื่อเลยลุกมา
พรค่ะ
แสดงว่ามั่นใจมาก
เลย
สวยจริงๆ
สวยงามมากครับผมโอ้ยินดีด้วยครับ อ่า
โต๊ะสุดท้าย โต๊ะกรรมการ โต๊ะเบอร์สองนะคะ
โต๊ะเบอร์สองมีคนงามๆด้วยเหรอฮะโต๊ะเบอร์สอง
โอ้โห มีค่ะ เตรียมมงกุฎมาด้วย ใส่มงกุฎมาด้วยวันนี้ คุณวันค่ะ
อ๋อ
คุณวันวันวัน
วันค่ะ
คุณวันครับ
อ่าโต๊ะสุดท้ายก็
โต๊ะสองโต๊ะสองฮะนั่นโต๊ะหกคนละคนละวันนะคนละวัน
โต๊ะสุดท้ายทีแรกว่าห้าใช่ไหมคะเพิ่มเป็นหกทีแรกกะจะตะตะไว้ไปให้ที่ห้อง ไม่ตะและ เอาไปเลยค่ะ
อ๋อ แกะไปเลยแกะเลย โอ้คุณนก
โอ้โห
อันนี้ราคา
เอ๊ะ
ราคา
โอ้
หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นนะถูกเลย
โอ้
โอ
สุดยอดสุดย้อด
เยี่ยมเลยครับนี่คือเหตุและยิกของกลุ่มเราที่เราช่วยกันทำงานนะครับทำด้วยกันมาตลอดนะครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ช่วยคิดสตังค์นะครับเก็บเงินเก็บทองเคลียร์เงินครับ
อันนี้มูลค่าหลายหมื่นนะเนี่ย
ถือว่าสำคัญที่สุด ก็สวยงาม้
โอ มีแต่งให้ด้วย สวยเลยสวยเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างหน้านะให้ถ่ายถ่ายก่อน
ถ่ายรูปทีใกล้ๆทีใกล้ๆยอดเยี่ยมครับ
โอ้โห
อ่านะครับ
ห้ารางวัล สวยงามไม่แพ้กันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นคิวของต้นหนึ่งขอเชิญคุณครูตี้และคุณครู